เอาครับ เดี๋ยวคราวนี้มาต่อกันในเรื่องของ ไอคอนที่เหลือนิดนึงบน ในส่วนของ Command Panel นะครับในส่วน ของไอคอนที่เหลือว่ามีอะไรบ้าง ไอตัวเนี้ยก็คือที่บอกไปในขั้นต้นมันคืออะไรครับ Material Editor ใช่ไหมครับ ความสำคัญมันก็คือเอาไว้ assign material ก็คือเอาไว้ใส่วัสดุแหละ ให้กับ วัตถุของเรานะครับ ไอตัวเนี้ยจริงๆแล้ว มันต้องเรียนกันเป็นคอร์สใหญ่เลยจริงๆแล้วนะครับ ว่าเราจะต้องการ วัตถุรูปทรงมันช่วยในการ แมปรูปทรง ให้ได้แบบแปลกๆแบบที่ เราต้องการแล้วก็ สามารถจะทำแอนิเมชันได้ด้วยในส่วนของ Material ตัวเนี้ยใช้ร่วมกับการแอนิเมชัน อย่างเช่นแบบว่า เฟรมที่ 1 เป็นสีแดง เฟรมที่ 2 อาจจะเป็นสีเขียวอะไรเงี้ย การเปลี่ยนสี การทำภาพโปร่งใสอะไรเงี้ย พวกนี้ก็คือมันจะช่วยในการทำแอนิเมชันพวกเกี่ยวกับ การมองวิวแบบทะลุแบบอะไรพวกนี้ก็คือในส่วนของ Material Editor ก็ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เพราะว่าไอ้ตัวนี้ถือว่าเป็นคอร์สนึงเลยอะสำหรับการเรียนไอ้ Autodesk 3D Max นะครับ ถือเป็นคอร์สหนึ่งเลยไอ้ตัวเนี้ย ถ้าเราต้องการที่จะ ได้วัสดุ ตามใจอย่างที่เราต้องการ อ่ะ ตัวอย่างนิดหนึ่งก็ได้ อย่างเช่นเราบอกว่า sample slot นะครับ ไอ้ตัวนี้ก็คือเขาเรียกว่า sample slot อย่างผมบอกว่า sample slot ที่ 1 ผมเลือกวัตถุนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ เลื่อนลงมาที่สัญลักษณ์ assign material อันนี้ไม่ต้องสนใจ เดี๋ยวผม จะสอนให้ว่าเราจะใส่วัสดุไปยังไง มีเทคนิคอะไรบ้าง มีการปรับค่าอะไรบ้าง เห็นไหมครับ เยอะแยะมากมายในส่วนของการปรับค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ให้ได้ ตามให้ได้วัตถุที่มีพื้นผิวตามที่ต้องการนะครับอย่างง่ายๆก่อน อย่างเช่น sample slot นี้เห็นไหมครับ มันก็จะมีให้เราปรับแล้วว่าเราต้องเอาสีอะไรผมบอกว่าผมเอาสีน้ำเงินก็ได้ คลิกโอเคมันน้ำเงินไม่มาก ก็น้ำเงินมากๆหน่อย ใช่ไหมครับแล้วคราวนี้ผมก็คลิกที่ปุ่มอะไรครับ assign to select ใช่ไหมครับ ผมก็จะได้วัตถุ ที่เป็นสีออกม่วงๆแล้วเห็นไหมครับอาจจะปรับ specular มันหน่อยเห็นไหมครับ การกระจายแสงของมัน กอสของมันหน่อยเห็นไหมครับ ก็จะเป็น ในลักษณะนี้ นะครับ ปรับได้หมดว่าต้องเอาตรงไหน ต้องการจะ map มันยังไง bump มันยังไง พวกนี้ก็คือปรับได้หมดตามใจต้องการ เดี๋ยวมาว่ากัน อันเนี้ย เดี๋ยวพาทำแน่ๆ แล้วก็ในส่วนของการ render มาดู ถ้าเราบอกว่าเราอยากเราใส่แสงเงาวัสดุอะไรต่างๆ ใส่ bump ใส่อะไรเข้าไปให้กับวัสดุเราแล้วเราอยากจะดูว่า เอ๊ะ เมื่อมันเป็นรูปภาพออกมาแล้ว ประมวลผลออกมาแล้ว ทั้งงานแอนิเมชันอะไรก็ตามแต่ในที่นี้ก็จะเป็นภาพนิ่งใช่ไหมครับ เราก็คลิกที่ปุ่มนี้ได้เลย Render Product เห็นปะครับ Render Production ใช่ปะครับ เห็นไหม ในส่วนนี้ก็จะเป็นการ Render หรือถ้าเราจะใช้คีย์ลัดเราก็กดปุ่ม F9 ครับ F9 นะจำไว้ เป็นการ Render โดยการใช้ปุ่ม F9 อย่างนี้แล้วคราวนี้บางทีเราบอกว่าเรา render ไปแล้ว เห็นไหมครับ เราได้รูปภาพออกมาแล้ว แต่คราวนี้เราดันไม่ได้เซฟ เวลาเราจะเซฟรูปภาพเราก็เซฟที่นี่ เห็นไหมครับ จะเซฟไว้ที่ไหน เป็น format อะไร เราก็เลือกเอานะครับ ตามที่เราต้องการว่าอาจจะเป็น AVI ก็คืออาจจะเป็นภาพเคลื่อนไหว เพราะว่าเราทำแอนิเมชันออกมา หรือว่าอาจจะเป็นภาพ JPG JPEG นะครับ หรืออาจจะเป็นอะไรอื่นก็ว่าไปตามที่เราต้องการว่าเราเอา format ไหนไปใช้นะครับ และในบางทีที่เราคลิกปิดไปอย่างนี้ แล้วเราบอกแล้วเราจะเอามันกลับคืนมาได้ไง เนี่ยสมมติว่าผมเลื่อนวิวมาอย่างเงี้ย แล้วอยากจะดูว่าเมื่อกี้ผม render รูปไปก็คือ มันก็จะมีปุ่ม นี่ครับ โทษที ในส่วนของ เห็นไหมครับ ไอ้เมื่อกี้ไอ้ภาพเมื่อกี้ที่เราปิดไปมันถ้าเราต้องการจะดู ใช่ไหมครับ rendered เห็นไหมครับ ก็คือบอกว่าภาพที่ render ไปแล้วอ่ะ ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันเติม ed นั่นแหละ เฟรมเมื่อกี้ที่ render ไปเห็นไหมแล้วก็เรียกกลับมันคืนมาดูได้ ใช่ไหมครับ ก็โดยการคลิกปุ่มนี้ แล้วตัวนี้สำคัญ อันนี้ฟังนิดนึง แล้วก็ดูนิดนึง ก็คือ render setup ตัวนี้นะครับ ก่อนที่เราจะทำการ render นะครับ มันก็จะมีค่าต่างๆ เยอะแยะมากมาย แต่ให้มาดูที่ในส่วนของ common นะครับ ในแถบของ common ก็จะมีอะไรบ้าง เลือกการ render เห็นไหมครับ output แบบไหน output แบบ single ก็จะเป็นรูปภาพ ใช่ไหมครับ Active Time ใช่ไหมครับ Active Time Segment ใช่ไหมครับ ถึงไหน ก็เหมือนเป็นการ มันจะออกไปได้2อย่างก็คือเป็น sequence file แบบรูปภาพ หรืออาจจะออกไปในรูปแบบของไฟล์วิดีโอก็เลือกเอา ถ้าต้องการในรูปแบบของวิดีโอก็ แบบนี้ครับ ก็คือเลือกที่ length ใช่ไหมครับ Active Single หรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ ครับ ตรงนี้ให้เลือกเอา เดี๋ยวมาว่ากันหนักๆนะครับ ไอ้ตัวนี้เหมือนกัน ก็คือในส่วน ของการ เลือกคุณภาพของการ output เห็นไหมครับ output size เห็นไหมมีเท่าไหร่เราปรับได้ เห็นไหมครับ ต้องการเท่าไหร่ เท่าไหร่ เลือกได้ด้วยว่าต้องการจะเป็นมาตรฐานแบบไหน หน่วยแบบไหน แต่ในที่นี้เราก็เลือก ที่เท่าไหร่ก็ได้เราบอกว่า custom เราอาจจะบอกว่า 1 0 2 4 แล้วก็ 768 เนาะ สมมติว่า 768 นะครับ เวลาเราคลิก render ไอ้พวกนี้ยังไม่ต้องสนใจ option ก็คือว่าเดี๋ยวไอ้พวกเนี้ยมันจะเป็นตัวช่วยในการแบบว่า อย่างสมมุติว่าเราทำภาพอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วคราวนี้อย่างสมมุติว่าล้อแม็กมันหมุนอยู่เนี่ย มันก็จะเป็นตัวเลือก ที่ช่วยให้เรา render ภาพออกมาแล้วเป็นเอฟเฟกต์ในการหมุนว่ากำลังหมุนอยู่กำลังล้อฟรีอยู่หรืออะไรอย่างนี้ครับ ตัวนี้มันก็จะเป็นตัวช่วยต่างๆ ที่จะทำให้การ render ออกมาดังใจของเราเอาลองคลิก render คลิกปุ่มนี้หรือ กดปุ่ม F9 ก็ได้เห็นไหมครับ รูปภาพที่ได้มันก็จะใหญ่ขึ้นละ จากเมื่อสักครู่ นะครับ เนาะตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของการ render แล้วก็อีกนิดนึง ในส่วนของการ assign render ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่บอกเลยว่าสำคัญอีกหนึ่งตัว เพราะว่าบางทีการ render บางทีมันก็ เราก็สามารถที่จะไปเปลี่ยนค่าการ render การคำนวณการ render ได้ ใน 2 จุดก็คือเหมือนที่ผมบอก คลิกที่อะไรครับ Custom UI and Default Switcher ใช่ไหมครับ ตัวนี้เพื่อที่จะมาปรับเปลี่ยนให้มันเป็นการ render แบบไหน option แบบไหน ก็มาว่ากันในส่วนตัวนี้ใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ เห็นไหมครับ ในส่วนของแถบ มันจะมีเครื่องหมายลบใช่ไหมครับ มันจะเลื่อนได้อันนี้เรา เอาเมาส์ไปชี้ เห็นไหมครับด้านข้างนี้ มันก็สามารถที่จะเลื่อนได้ ใช่ไหมครับเราก็เลื่อนมา เรามาดูในส่วนของ assign renderer ตัวนี้นะครับ ถ้าคลิกเข้าไปเห็นไหมครับ มันก็จะบอกถึงเราจะ render ด้วยเครื่องมือตัวไหน อาจจะเป็น NVIDIA Iray NVIDIA Mental Ray ตัวนี้ก็คือจะเป็นการตัว assign renderer ออกไปใช่ไหมครับ ออกไปแบบไหน ตัวนี้เดี๋ยวว่ากันนะครับ แต่ในเบื้องต้นขอให้ตั้งเป็นที่ default scale line นะครับ default scale line renderer นะครับ เป็นตัวนี้ คลิก render อีกที นี่แหละ คือการ render สำหรับแถบเครื่องมือในส่วนตรงนี้ก็หมดละ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ในแค่นี้ เพราะหลักๆแล้วก็คือเดี๋ยวผมจะพาขยับแขนหุ่นยนต์ หมุนเฟือง หมุนโซ่ แล้วก็ประกอบซีนเกี่ยวกับประกอบฉากเกี่ยวกับการทำแอนิเมชันเกี่ยวกับเครื่องจักรนิดๆหน่อยๆนะครับ ในส่วนพวกนี้เดี๋ยวมันก็จะมีคอร์สหนักๆของมันอยู่จริงๆแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเรื่อยๆแล้วกัน